ตอนที่ 449 แผนลับ มันกระดูกดำดวงตาเปลี่ยนเป็นสีโลหิตแดงสดหน้าหวาดกลัว กลอกลูกตาไปมา หลายหนจากนั้นค่อยๆสลายหายไปกลับคืนสู่ปกติ ไม่ผิดโสมวิญญาณสลับฟันปลายังคงอยู่ที่นี่ ไอวิญญาณใสกระจ่างที่มันทิ้งไว้ ยัง หลงเหลืออยู่บริเวณภูเขาหินแห่งนี้อย่างเลือนราง ดวงตาของมันกระดูกดำกลับมา เป็นปกติแล้วเขากล่าวอย่างเฉยชาฮันลี่ได้ยินเช่นนี้จิตใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ รวมไอวิญญาณไว้ที่ดวงตาตั้งอก ตั้งใจจ้องมองภูเขาลูกเล็กนั้นอย่างสงสัย ทว่าฮันลี่ก็ต้องผิดหวังอย่างมากเพราะ ภูเขาหินนั่นไม่ปรากฏสิ่งใดออกมาให้เห็นเลย มันกระดูกดำเห็นสายตาฮันลี่ราวกับหมดอาลัยตายอยาก เขารู้ได้ทันทีว่าฮันลี่ จะทำสิ่งใดเขาหัวเราะเสียงเย็นพลันกล่าวออกไปอย่างนิ่งเฉยว่า เจ้าอย่าฝันลมลมแล้งแล้งว่าจะมองเห็นไอวิญญาณใสกระจ่างของโสมวิญญาณ สลับฟันปลาเลยนี่สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรที่มีจิตสัมผัสกล้าแกร่งเท่านั้นจึงจะทำได้ อย่างน้อยก็ต้องบำเพ็ญเพียรสำเร็จถึงระดับก่อกำเนิดก่อนจึงจะมีความสามารถนี้ แม้ ข้าจะเปลี่ยนมาบำเพ็ญเพียรในเส้นทางภูตผีแล้ว ทว่าในตอนแรกเริ่มจิตสัมผัสที่กล้า แกร่งของข้านั้นไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อยคำกล่าวของมันกระดูกมีเป้าหมายจะเยาะเย้ยถากถางฮันลี่ ใบหน้าของฮันลี่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาหลังจากมันเฒ่าเยาะเย้ยถากถาง เคล็ดวิชาขับเคลื่อนภายในกายของฮันลี่ค่อยๆเคลื่อนไหวขึ้นมา ผ่านไปชั่วครู่ในใจเกิดความยินดี เขามองไปที่เนินภูเขาหินที่อยู่เบื้องล่าง จากนั้นก็ปล่อยลำแสงสีเขียวเส้นเล็ก ละเอียดกระจายออกไปทั่วทิศทางทั้งยังมีความอ่อนจางอยู่มากนับว่าข้ายังมีวาสนาก่อนมาที่นี่ในใจข้าหวังอย่างยิ่งที่จะได้โสมวิญญาณสลับฟัน ปลามาครอบครองฉะนั้นสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ข้าได้เตรียมการไว้เมื่อตอนมาตามล่าวิหก น้อยแล้วตอนนี้เพียงแค่วางกำดักเพื่อให้โสมวิญญาณสลับฟันปลาปรากฏขึ้นมาก่อน เช่นนี้พวกเราจะสามารถได้โสมวิญญาณสลับฟันปลามาครอบครองอย่างง่ายดาย มันกระดูกดำที่ไม่รู้ว่าฮันลี่ก็สามารถมองเห็นไอวิญญาณได้ชัดเจนมองไปยัง ภูเขาหินพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใส่ใจแต่อย่างใด เขายื่นมือเข้าไปในย่ามเก็บของหยิบของประหลาดสีทองอร่ามออกมาหนึ่งชิ้น นี่คือฮันลี่มองด้วยสายตาที่สงสัย เบื้องหน้าปรากฏไหมสีทองม้วนเป็นก้อนกลมๆเปล่งแสงสว่างแพรวๆออกมา คล้ายกับว่าผ่านการหลอมที่พิเศษมาแล้วฮันลี่เห็นเช่นนี้ก็รู้สึกตกตะลึงขึ้นมา มันกระดูกดำหัวเราะครั้งหนึ่งพลันใช้5 นิ้ว จับก้อนไหมทองไว้ทันใดนั้นมือข้างนั้นเกิดแสงสว่างสีดำทมิฬออกมา เมื่อแสงสีดำทมิฬสงบลงเส้นไหมสีทองเส้นเล็กๆละเอียดยิบพลันพุ่งออกมายิ่ง พุ่งออกมาก็ยิ่งยาวขึ้นเส้นไหมที่พุ่งออกมารวดเร็วปานลมกรดตัดสลับเวียนวนจนถัก ทอออกมาเป็นตาข่ายไหมทองผืนเล็กเท่าฝ่ามือผืนหนึ่ง มีเพียงสมบัติทองบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะจับโสมวิญญาณสลับฟันปลาได้หากใช้ สมบัติอาคมอาวุธอย่างอื่นจะทำให้โสมวิญญาณสลับฟันปลาหนีหายไปจนไม่เหลือ แม้แต่เงาฉะนั้นเจ้าจึงต้องระมัดระวังอย่าให้โสมวิญญาณสลับฟันปลาหนีไปได้ มันกระดูกดำมองฮานลี่พลางกล่าวกำชับด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อได้ยินมันกระดูกกล่าวเช่นนี้ฮานลี่พลันครุ่นคิดชั่วครู่ทว่าไม่กล่าวตอบโต้ ฮานลี่กลับยื่นมือออกไปทางตาข่ายสีทองนั่นเสียงสวบดังขึ้นตาข่ายสีทองลอย มายังมือฮานลี่จากนั้นก็มุ่งเข้าสู่ย่ามเก็บของในทันใดมันกระดูกดำเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะขึ้นมาทันใดเขาพลิกฝ่ามือหยิบเอาธงขนาด เล็กสีด้ามขึ้นมาบนฝืนธงมีอักษรยันแปะทับอีกหนึ่งชั้นบดบังแสงที่กำลังกระพริบวาบ หืมด้วยความเชี่ยวชาญเรื่องเขตอาคมของฮานลี่ในวันนี้จึงตื่นตกใจขึ้นมา เมื่อพบเห็นธงเหล่านี้ฮานลี่ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น ทำไมศิษย์น้องฮานก็รู้จักธงเหล่านี้หรือมันกระดูกดำเห็นฮานลี่ที่กำลังตื่นตะลึงอยู่จึงถามฮานลี่ขึ้นด้วยความเอ็นดูฮานลี่ไม่ได้โต้ตอบมันเท่าแต่อย่างใดทว่าสองตาของฮานลี่จ้องมองธงเหล่านั้น อย่างตั้งอกตั้งใจจากนั้นก็ยกมือขึ้นถามมารเท่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม หรือนี้จะเป็นเขตอาคมสีคชสารรูปแบบทมิฬนอกจากเขตอาคมโบราณชุดนี้แล้วคนรุ่นหลังเช่นข้าก็คิดไม่ออกว่าเป็นธงอาคมชนิดใดแล้วอาศัยเพียงธงอาคมสี่ผืน ก็สามารถสร้างเขตอาคมขนาดใหญ่ธาตุดินขึ้นมาได้ คิดไม่ถึงว่าเจ้าก็เชี่ยวชาญเรื่องเขตอาคมไม่ใช่น้อยดูแล้วได้เจ้ามาเป็นผู้ช่วยข้า นับว่าข้าเลือกไม่ผิดถูกต้องนี้คือธงอาคมที่ข้าใช้พลังหลอมรวมขึ้นมาระหว่างทางมัน คือเขตอาคมสี่คชสารรูปแบบทมิฬมีเพียงอาคมนี้เท่านั้นจึงจะสามารถควบคุม ขุนเขาศิลาธุลีโคลนที่มีความกว้างหลายสิบจ้างงอได้หากทำให้พวกมันแข็งตัวดัง เหล็กกล้าก็จะโอบล้อมโสมวิญญาณสอละบอฟันปลาไว้ได้เจ้ารู้เรื่องเขตอาคมดีเช่นนั้นข้า จะมอบให้เจ้าข้าไปตรวจหาร่องรอยของโสมวิญญาณก่อนมันกระดูกดำเผยสีหน้า ประหลาดใจแอวบหนึ่งแต่ผ่านไปไม่นานก็กล่าวขึ้นด้วยสีหน้าที่ฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติ ดังเดิมหลังจากที่เขามอบธงอาคมสีผืนให้ฮันลี่เขาก็กลายร่างเป็นนอเมฆดำบินมุ่งไปทาง หุบเขาอย่างรวดเร็วฮันลี่จ้องมองธงอาคมที่อยู่ในมือพลางเงยหน้ามองตามมารเท่าที่ค่อยๆหายไป ฮันลี่มีสายตาประหลาดใจจากนั้นหัวเราะเสียงดังพลันเหาะลงไปหุบเขาเบื้องล่างเวลานี้มันกระดูกดำที่เหาะไปไกลเกิดมีเสียงเข้มๆอันใสซื่อของบุรุษดังขึ้นมาใน หัวอีกครามันกระดูกดำเจ้ามอบธงอาคมให้อีกฝ่ายหมายความเช่นไรข้ามองไม่ออกเจ้า กับเขามีความสัมพันธ์ดีเช่นนั้นเลยหรือว่าเจ้ามีแผนร้ายใดอีก บุรุษผู้นี้ราวกับเข้าใจมันกระดูกดำเป็นอย่างดีหมายความว่าอย่างไรที่ข้ามอบธงอาคมให้เด็กน้อยแซ่ฮานครอบครองเพื่อให้ เขาเชื่อมั่นว่าธงอาคมนั้นจะช่วยเขาหาโสมวิญญาณได้จริงฉะนั้นข้าจะใช้ประโยชน์ จากธงนั้นในการกำจัดเขาเสียมันกระดูกดำกล่าวออกมาด้วยท่าทางเคร่งขรึม น้ำเสียงชวนให้ขนลุกอย่างมากกำจัดอีกฝ่ายตอนนี้ข้าไม่หูฝาดไปใช่ไหมข้าคิดว่าอย่างน้อยให้กำจัดจีอินให้สิ้นซากเสียก่อนถึงจะลงมือกับเขาบุรุษเสียงเข้มรู้สึกสงสัยขึ้นมาไม่ได้เด็กน้อยแซ่ฮานเล่เหลี่ยมแพรวๆยิ่งนักเกรงว่าหากเวลายิ่งยาวนาน อุปสรรคจะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นคนผู้นี้มีความคิดเป็นของตนเองแค่อา ไม่อาจควบคุมเขาได้หากเขาคิดหักหลังข้าไปช่วยจีอินเสียเช่นนั้นข้าก็แย่สิแม้ความ เป็นไปได้จะไม่สูงนักทว่ามันกระดูกดำเช่นข้าไม่อาจเสี่ยงได้เมื่อใดข้าถูกหักหลังเมื่อ นั้นข้าจะไม่เชื่อใจผู้ใดอีกต่อไปยิ่งไปกว่านั้น มันกระดูกดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชายิ่งไปกว่านั้นเจ้าไม่คิดจะยกโสมวิญญาณให้เขาจริงๆใช่ไหม น้ำเสียงของบุรุษกล่าวด้วยความเหนื่อยหน่ายถูกต้องข้าทุ่มเทวางแผนเพื่อจะครอบครองของวิเศษชิ้นนี้จะยอมให้ผู้อื่นเอา ไปครอบครองง่ายๆได้อย่างไรกันโสมวิญญาณนี้แม้ใช้เสริมพลังวิญญาณของพวกเรา ไม่ได้ทว่าหากตกอยู่ในมือแล้วก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากมันในการแลกสมบัติ วิเศษอย่างอื่นจากผู้บำเพ็ญเพียรได้นับมีประโยชน์มหาศาลเช่นกันยิ่งไปกว่านั้น ศาสตราอาคมไผ่อัศนีทองนับเป็นปรปักษ์กับผู้บำเพ็ญเพียรสายมารมาช้านานนี่นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะกำจัดมันทิ้งเสียเจ้าคิดว่าร่างสังขารของเด็กน้อยฮานนั่น เป็นเช่นไรมันกระดูกดำกล่าวด้วยสีหน้าอึมครึมทว่าประโยคสุดท้ายแหลมคมบาดใจบุรุษเสียงเข้มยิ่งทำให้เขาเกิดความฮึกเหิมขึ้นมา เจ้าจะช่วยข้าช่วงชิงสังขารเขามาอย่างนั้นหรือดีเหลือเกินแล้วปรมาจารย์จีอินล่ะเจ้าวางแผนจะรับมือเขาเช่นไร บุรุษเสียงเข้มถามด้วยความสงสัยวิทยายุทธสายมารที่เขามีล้วนแต่ข้าเป็นผู้ถ่ายทอดให้วิชายุทธแต่ละอย่างที่เขา ใช้ล้วนมีจุดอ่อนจุดตายทั้งสิ้นเมื่อใดเขาปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวแล้วข้ากับเจ้าที่มี ร่างสังขารจะได้มาร่วมมือกัน มันกระดูกดำกล่าวด้วยความมั่นอกมั่นใจอย่างยิ่ง ควรจะทำเช่นนี้นานแล้วทว่าในตอนแรกเจ้าคิดจะกำจัดเด็กน้อยแซ่ฮาน หรือไม่ หากเป็นเช่นนี้เจ้ายังตั้งใจจะให้เขามาร่วมมือกับเจ้าอีก นับว่าหักหลังเขาได้ เจ็บแสบโดยแท้ บุรุษผู้นี้ยอมศิโรราบต่อแผนการอันแยบยลของมันกระดูกดำ เจ้ากล่าวเช่นนี้ยกย่องข้าเกินไปแล้ว ก่อนที่ข้าจะพบเจอเจ้านั้นเดิมทีข้าคิดจะ ร่วมมือกับเขารับมือจีอินด้วยความจริงใจ ทว่าข้ารู้จุดอ่อนของวิทยายุทธจีอินแล้ว ซ้ำยังมีผู้ช่วยเพิ่มอีกจะทำให้ง่ายดายขึ้นมากหากพบเจอคนที่รู้จักกันมานานเช่นเจ้า ฉะนั้นบัดนี้ข้าก็ไม่ต้องการเขาอีกแล้ว ซ้ำยังสามารถขจัดภยันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นใน ภายภาคหน้าได้อีกด้วย มันกระดูกดำกล่าวด้วยท่าทีไม่สนใจใยดีแต่อย่างใด เจ้านับว่ารู้จักเอาตัวรอด ข้าเห็นเจ้ามีสีหน้ากังวลขณะอยู่ที่ศาลาหยกนั่น ทำให้ ข้าคิดว่าเจ้าต้องการผู้ช่วยจริงๆ ข้าคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีแผนการเช่นนี้มาเนิ่นนาน แล้วบุรุษเสียงเข้มถอนหายใจพลันกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ซับซ้อน เฮ้อ ข้าเป็นกังวลจริงๆ ทว่าไม่ใช่กลัวว่าจะไม่มีผู้ใดมาช่วยข้าล้างแค้นแต่อย่าง ใดทว่าเกรงกลัวกระบี่บินไผ่อัศนีทองในมือเขาต่างหาก มันจะเป็นภัยต่อผู้บำเพ็ญ เพียรสายมารเช่นพวกเรา มันกระดูกดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาในเมื่อรู้ดีว่าอีกฝ่ายมีศาสตราอาคมไผ่อัศนีในมือ เจ้ายังกล้าบุ่มบ่ามอเช่นนี้ นับว่ามีความกล้าหาญยิ่ง บุรุษผู้นี้นิ่งเงียบชั่วครู่ถามออกไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันโดยตรงกับตัวเขาเอง ฉะนั้นจึงซักไซ้อย่างละเอียดถี่ถ้วน เวลานี้มันกระดูกเคลื่อนกายลงต่ำ มุ่งไปยังภูเขาหินจากนั้นวนเวียนอยู่รอบๆไม่หยุด เดิมทีข้าก็คิดเช่นนั้นรอข้าจับโสมวิญญาณสลับฟันปลาได้เสียก่อน ข้าจะปลุก พลังเขตอาคมสีคชสารรูปแบบทมิฬแล้วค่อยล้อมจับเขาที่กำลังใช้ตาข่ายทองจับโสม วิญญาณทว่าคิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยแซ่ฮานจะเชี่ยวชาญเรื่องเขตอาคมเช่นกัน ข้าจึง ตัดสินใจมอบธงอาคมให้เขาครอบครอง เช่นนี้แผนการของข้าจึงจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ ติมารกระดูกดำใบหน้ายิ้มแย้มพลางกล่าวด้วยความมั่นใจ หรือว่าเจ้าทำบางอย่างไว้บนธงอาคม บุรุษผู้นี้ยังคงมีสิ่งที่ไม่เข้าใจนัก ทันใด นั้นกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจ หือเรื่องนี้ถึงเวลาเจ้าจะรู้เองตอนนี้หาโสมวิญญาณสลับฟันปอลาออกมาให้ได้ เสียก่อนไม่เช่นนั้นเด็กน้อยนั่นไม่มีทางหลงกลเป็นแน่แท้ มันกระดูกดำหลีกเลี่ยงที่ จะตอบคำถามโดยตรงทำให้บุรุษผู้นี้เปล่งเสียงในลำคอเบาๆมีท่าทางที่ไม่พอใจ จะว่าไปแล้ววิธีการบำเพ็ญเพียรในเส้นทางสายมารปีศาจนี้แรกเริ่มคือเจ้าที่ เป็นผู้ถ่ายทอดให้เดิมข้าคิดจะใช้วิทยายุทธนี้ค้นหาโสมวิญญาณคิดไม่ถึงว่าหลังจาก ถูกศิษย์ทรยศนำกลับมาทำร้ายตัวข้าเองมารกระดูกดำกล่าวพลางกระพริบตาถี่ไม่นับว่าเป็นการถ่ายทอดแต่อย่างใดเป็นเพียงการทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตน ต้องการเท่านั้นบุรุษผู้นี้กล่าวด้วยความรู้สึกปลงอนิจจังตอนที่450ปรากฏกาย เอาเถอะไม่ต้องพูดเรื่องเหลวไหลเหล่านี้แล้วเจ้าช่วยข้าหาโสมวิญญาณสลับ ฟันปอลาออกมาให้ได้ก่อนจากนั้นค่อยกำจัดเจ้าเด็กแซ่ฮานเจ้าจะได้มีสังขาร มารกระดูกดำกล่าวขัดจังหวะไม่มีปัญหาอาศัยมหายุทธค้นวิญญาณของเราสองคนแค่โสมวิญญาณต้น เดียวไม่ใช่เรื่องเปลืองแรงอะไร บุรุษในหัวกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ นั้นลงมือเถอะเมื่อกล่าวเสร็จมารกระดูกดำก้มลงมองปากกระบอกแขนเสื้อที่ เขากำลังส่ายไปมาปรากฏไอสีดำพุ่งออกมาจากปากกระบอกแขนเสื้อมุ่งลงไปยังพื้นเมื่อสัมผัสถูก พื้นพลันเจาะลงไปอย่างไม่หยุดหย่อนกระทั่งหายจมลงไปในพื้นดิน ขณะเดียวกันที่ขาของมันกระดูกดำมีแสงสีเขียวประหลาดอย่างยิ่งพุ่งออกมา อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดกายของมันกระดูกดำลอยสูงขึ้นเขาหลับตาลงทั้งสองข้างร่างกายไม่ขยับ เขยื้อนแม้แต่น้อยจุดจุดจุดอีกด้านหนึ่งณพื้นที่โล่งกว้างรอบภูเขาศิลาฮานลี่กำลังมองธงอาคมสีเหลืองที่ อยู่ในมืออย่างใจจดใจจ่อราวกับกำลังครุ่นคิดสิ่งใดอยู่หน้าผากย่นสีหน้าแสดงออกถึง ความสงสัยยิ่งทันใดนั้นเขายกมือขึ้นข้างหนึ่งมีลำแสงสีเหลืองบินพุ่งออกมาธงอาคมที่อยู่ในมือ อีกข้างร่วงหล่นปักลงกับพื้นดิน แม้จับไม่ได้ว่าธงอาคมมีพิรุธอันใดแต่เจ้าคิดอย่างนั้นหรือว่าข้าจะไม่เตรียมการ ป้องกันใดเลยฮานลี่บ่นพึมพำผู้เดียวพลันยิ้มที่มุมปากจากนั้นเขายื่นมือล้วงเข้าไปในย่ามเก็บของหยิบของที่มีลักษณะราวกับธงอาคมสีเหลืองไม่มีผิดเพี้ยนออกมาหลายสิบด้าม พลันเปล่งไอวิญญาณปฐพีอันแกร่งกล้าเมื่อธงผืนเล็กเหล่านี้กระพริบแสงวิบวับสีหน้า ของฮานลี่พลันมีความแปลกประหลาดผ่านไปไม่นานอีกฝั่งมันกระดูกดำสีหน้าเปลี่ยนแปลงทันใดนั้นเบิกตากว้างทั้ง สองข้างไอสีดำกับแสงสีเขียวมรกตพุ่งขึ้นจากพื้นดินทะยานมุ่งมาสู่ร่างกายของมาร กระดูกดำพบโสมวิญญาณสลับฟันปลาแล้วเข้าใจหาที่หลบซ่อนเสียจริงมันหลบซ่อนอยู่ ในหลุมตรงซอกศิลาขนาดใหญ่หากไม่สังเกตอย่างละเอียดถี่ถ้วนคงไม่อาจจะพบเจอ ได้เป็นแน่แท้บุรุษในหัวกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ดีมากหาเจอแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเวลานี้พวกเราไปดูว่าเจ้าเด็กน้อยวางธง อาคมที่ข้าให้เรียบร้อยแล้วหรือยังเจ้าต้องระมัดระวังหน่อยอย่าให้เจ้าฮานลี่พบเจอ เจ้าเป็นอันขาดมันกระดูกดำเตือนสติให้ระมัดระวังวางใจได้วิชาแปลงกายของข้านอกเสียจากจิตสัมผัสของผู้บำเพ็ญเพียรระดับ กำเนิดเท่านั้นถึงจะมองเห็นผู้อื่นไม่อาจเห็นได้อีกสักครู่หากท่านควบคุมเขาไม่ได้ อย่าหวังว่าข้าจะยื่นมือช่วยเหลือท่านไผ่อัศนีทองของเขานับว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ ผู้ถีมาช้านานข้ายังไม่อยากจะถูกพลังของไผ่อัศนีทองทำลายจนสูญสลายหรอก บุรุษในหัวกล่าวออกมาอย่างตรงไปตรงมาหึรับมือเด็กอมมือระดับหลอมรวมคนหนึ่งไม่ต้องให้เจ้าช่วยเหลือก็ไม่มีปัญหา ข้าเตรียมการมาเนิ่นนานแล้วสำหรับการรับมือกับคนผู้นี้เจ้าไม่ต้องเกรงกลัวพลังอัศนี ทำลายวิญญาณแต่อย่างใดเพราะหลายวันก่อนข้าเคยประมือกับเขามาแล้วพลัง กระบี่บินอัศนีทองถูกปล่อยออกมาได้ไม่นานพลังอานุภาพก็เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือเป็นแค่ประกายอัศนีเท่านั้นคาดว่าเมื่อตอนที่ฝ่าหมอปีศาจนั่นเขาใช้พลังไป จนหมดไม่หลงเหลือฤทธิเดชใดๆอีกแล้วกระบี่บินอัศนีทองของเขาตอนนี้ไม่ควรค่า ให้เจ้าหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยทว่าตอนที่ประมือกับเขาในวันนั้นเขาปล่อยแมลงสี เงินทองออกมากลุ่มหนึ่งทำให้ข้าหวาดกลัวไม่น้อยแม้ข้าจะท่องยุทธภพมายาวนานทว่ากลับไม่เคยพบเจอกับแมลงเช่นนี้มาก่อน เลยน่าประหลาดใจเป็นอย่างมากแม้ข้าจะไม่รู้แน่ชัดว่ามันคือแมลงชนิดใดแต่คง ไม่ใช่แมลงธรรมดาทั่วไปเป็นแน่แท้มันกระดูกดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย โอ้หากไม่มีอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายแล้วคนผู้นี้ก็ไม่มีฤทธิ์ใดแล้วถึงเวลาข้า จะดูสถานการณ์ก่อนค่อยตัดสินใจจะลงมือหรือไม่บุรุษในหัวกล่าวด้วยน้ำเสียงผ่อน คลายมันกระดูกดำได้ยินเช่นนั้นมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก แม้เขาจะหยิบเรื่องราวถึงชีวิตของอีกฝ่ายขึ้นมาพูดแต่ในใจเขารู้ดีอาสัญญาเพียง เรื่องแค่นี้ไม่อาจควบคุมอีกฝ่ายได้อีกฝ่ายอยู่ในเส้นทางแห่งผู้ถีมานานหลายปีมีวิธีการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุม วิญญาณมากกว่าเขาอยู่มากไม่แน่ว่าหากถูกพลังปราณจู่โจมรุนแรงขึ้นมาอีกฝ่ายก็ จะหลุดพ้นจากการควบคุมของเขาไปก็เป็นได้เขาจึงไม่อยากจะบีบบังคับอีกฝ่ายมากเกินไป มันกระดูกดำสาดส่องสายตามองไปรอบทิศไม่นานเขาก็กลายร่างเป็นเมฆดำ เหาะไปหาฮานลี่ชั่วครู่ผ่านไปเขาก็พบฮานลี่และเหาะมุ่งลงไป สถานที่แห่งนี้แม้พื้นดินราบเรียบทว่าพื้นหญ้ายุ่งเหยิงอย่างมากซ้ำยังมีต้นไม้ หลายสิบต้นกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบกลายเป็นป่ารกขนาดไม่ใหญ่นักอยู่ เบื้องหลังวางเขาตออาคมเสร็จเรียบร้อยหรือยังมารกระดูกดำเหาะลงปรากฏตรงหน้าฮานลี่พลันตั้งคำถามอย่างไม่รอช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ทางนั้นฮานลี่ยืนพิงต้นไม้ใหญ่อย่างเอ้อระเหยไม่รีบร้อนมารกระดูกดำมองไปอย่างใจจดใจจ่อพบเห็นกระแสพลังที่ไหลเวียนอยู่เบื้องหลัง ฮานลี่ทำให้เขารู้สึกดีใจอย่างยิ่งจากนั้นมารกระดูกดำก็ล้วงกล่องหยกจากย่ามเก็บของขึ้นมาเปิดต่อหน้าฮานลี่ นี่คือสิ่งใดเมื่อกล่องหยกถูกเปิดกลับส่งกลิ่นคาวเหม็นฟุ้งเตะจมูกอย่างยิ่งฮานลี่ค่อยๆถอยเบียดต้นไม้ใหญ่ไปข้างหลังจากนั้นค่อยปิดจมูกกลั้นลมหายใจพลางจ้องมองมาร กระดูกดำด้วยความประหลาดใจไม่ต้องคิดมากนี่คือมูลของอสูรกวางชะมดสิ่งนี้ส่งกลิ่นคาวเหม็นยิ่งนักทว่ามัน มีพลังดึงดูดโสมวิญญาณสลับฟันปลาให้เข้ามาหาอย่างมากเพียงนำมันไปวางไว้กลาง เขตอาคมโสมวิญญาณสลับฟันปลาจะต้องเข้ามาหามันเป็นแน่แท้ถึงเวลานั้นพวกเรา จับมันตรึงเอาไว้เช่นนี้ก็ไม่ต้องกลัวมันจะหนีไปไหนอีกแล้วมันกระดูกดำเหลือบ มองฮานลี่พลางกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉยมูลอสูรกวางชะมดได้ยินเช่นนั้นฮานลี่จ้องมองไปที่กล่องหยกบนมือมารกระดูกดำฮานลี่ได้มองเห็นมูลอสูรกวางชะมดอย่างชัดเจนมันมีขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือสี เหลืองอ่อนส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงออกมาจากกล่องหยกใบนี้ ฮานลี่อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงฮานลี่รู้จักอสูรกวางชะมดเป็นอย่างดีมันคืออสูรวิญญาณประหลาดชนิดหนึ่ง ที่ผู้บำเพ็ญเพียรเพาะเลี้ยงขึ้นมาบนหัวมีเขาประหลาดสีแดงเพลิงส่งกลิ่นหอมสะกด จิตใจได้รับความนิยมในหมู่ผู้บำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งคิดไม่ถึงว่าโสมวิญญาณสลับฟันปลากลับชื่นชอบมูลที่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงเช่นนี้ ฮานลี่มองใบหน้ามันกระดูกดำที่เป็นปกติถามออกไปโดยแสดงสีหน้ายิ้มแย้มเช่นนั้นเชิญผู้อาวุโสนำมันเอาไปวางไว้ท่ามกลางเขตอาคมแล้วกันข้าจะไป ตรวจสอบธงอาคมว่ามีสิ่งใดตกหล่นไม่เรียบร้อยหรือไม่จากนั้นข้าจะเฝ้าอยู่ที่นี่รอจับ โสมวิญญาณสลับฟันปลาลำบากผู้อาวุโสไปขุดหาแล้วเมื่อกล่าวเสร็จฮานลี่กุมมือ ยกขึ้นระหว่างอกแสดงการคาราวะจากนั้นหันหลังกลับเดินเข้าไปในป่าไม่รู้ว่าใช้วิธี ใดไม่นานนักก็หายเข้าไปไม่หลงเหลือแม้แต่เงา มันกระดูกดำตกตะลึงไม่ทันตั้งตัวเขามองพลังเขตอาคมที่อยู่ในป่าพลันขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากเขาตั้งสติได้เขายกมือขึ้นไอสีดำสายหนึ่งกลายร่างเป็นอสรพิษ ประหลาดคาบกล่องหยกเหาะมุ่งเข้าไปในป่าจากนั้นวางกล่องหยักลงท่ามกลางเขต อาคมแล้วบินมาหามารกระดูกดำเวลาผ่านไปฮานลี่ยังคงไม่ปรากฏตัวออกมาทำให้มารกระดูกดำกระวนวายอย่างยิ่ง จากนั้นไม่นานเขาก็ไม่พูดไม่จาเหาะขึ้นไปบนท้องนภา ทำไมเจ้าเป็นผู้ทำกับดักธงอาคมด้วยตนเองทว่ากลับหวาดกลัวเสียเองหรือ บุรุษเสียงเข้มกล่าวขึ้นมาในความคิดของมันกระดูกดำพลางหัวเราะเยาะเย้ย ระวังไว้ก่อนไม่เป็นเรื่องผิดข้าเพียงทดสอบเขตอาคมก่อนนะว่าเขาใช้ธงอาคมที่ ข้ามอบให้ไปหรือไม่บนตัวอีกฝ่ายมีคุณสมบัติธาตุดินซึ่งเข้ากันได้ดีกับธงอาคมอย่าง ยิ่งทว่าข้าก็ไม่ต้องการเสี่ยงพยันตรายมันกระดูกดำตอบอย่างไม่สนใจใยดี ถ้าท่านระมัดระวังเช่นนี้ตั้งแต่แรกคงไม่ถึงกับมีสภาพย่ำแย่เช่นนี้หรอกดูแล้วใน ตอนแรกที่ท่านโดนหักหลังไปก็นับว่าไม่เสียเปล่า บุรุษในหัวส่งเสียงกระซิบแผ่วเบา มันกระดูกดำไม่สนใจว่าเขาจะสรรเสริญหรือถักถางเหน็บแนมเขาเปล่งเสียงใน ลำคอด้วยความอึดอัดและไม่สนใจบุรุษในหัวอีก จากนั้นมันกระดูกดำก็ลอยตัวขึ้นจากพื้นกางนิ้วมือทั้งห้าออกฝ่ามือปรากฏธง อาคมสีเหลืองอร่ามด้ามหนึ่งรูปร่างลักษณะของธงอาคมด้ามนี้เหมือนกับธงอาคมสีด้ามที่มอบให้ฮานลี่ไม่มี ผิดเพียงแค่สั้นกว่าที่มอบให้ฮานลี่ทว่างดงามและละเอียดอย่างยิ่ง มันกระดูกดำมองธงอาคมด้วยสีหน้าระมัดระวังค่อยๆเขย่าเบาๆธงอาคมเปล่งแสงสีเหลืองอร่ามออกมาหมุนรอบมือมันกระดูกดำชั่วครู่จากนั้น พุ่งตรงไปยังป่าที่อยู่เบื้ององล่างเห็นเช่นนี้มันกระดูกดำถอนหายใจพลันฉีกยิ้มจากนั้นเขาเอาเก็บธงอาคมกลับย่ามเขามองไปทางเขตอาคมในป่าใหญ่ไม่รีรอ บินตรงเข้าไปยังภูเขาหินในที่สุดฮานลี่ก็ปรากฏตัวท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่ฮานลี่มองตามเงามันกระดูกดำที่ค่อยๆหายลับไปเขามีสีหน้าเปลี่ยนไปดวงตา กระพริบแววเยือกเย็นกายเขาค่อยๆเลือนรางจากนั้นหายวับไปกับตาหลงเหลือ เพียงสายลมที่พัดหญ้าแห้งไปมาจุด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 เวลาค่อยๆผ่านไปกล่องหยกที่อยู่บนพื้นดินส่งกลิ่นเหม็นคาวออกมารุนแรงมาก ขึ้นเรื่อยๆทำให้ฮานลี่ที่หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณต้นไม้ต้องขมวดคิ้วได้แต่ปิดจมูกกลั้น ลมหายใจตัวเองไม่นานนักใจของฮานลี่ก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา เวลาหลงเหลืออยู่ไม่มากนักหากโสมวิญญาณสลับฟันปลาไม่หลงกลปรากฏตัว ออกมาเขาก็คงจะละทิ้งความหวังกลับไปห้องโถงใหญ่ดังเดิม ขณะที่ฮานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้นใบหน้ากระตุกขึ้นเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งขนาด ไม่ใหญ่โตกำลังพุ่งเข้ามาที่ต้นไม้ใหญ่ทำให้ฮานลี่ดีอกดีใจขึ้นมาเพราะมีลมพัดมาบด บังกลิ่นคาวเหม็นนั่นฮานลี่กระพริบตาพลางจ้องมองกล่องหยกใบนั้นไม่หยุดแสงสีเหลืองอร่ามสลายหายไปเขตอาคมบนทุ่งหญ้ามีกระต่ายป่าตัวหนึ่งท่าทางลับๆล่อๆอยู่บริเวณนั้นทั้งตัวมันมีสีขาวราวกับหิมะดวงตาสีแดงโลหิตหมุนกลับกลอกไป มาไม่หยุดหย่อนพลางมองซ้ายมองขวาราวกับกระต่ายป่าตัวนี้ขี้ขลาดตาขาว จมูกสีชมพูของมันดอมหากลิ่นไปทางกล่องหยกใบนั้นมันเข้าใกล้เรื่อยๆใบหน้า แสดงออกว่าเคลิบเคลิ้มสำหรับฮันลี่แล้วกล่องหยกใบนั้นส่งกลิ่นคาวเหม็นแทบจะทนไม่ได้ทว่าสำหรับ กระต่ายป่าตัวนี้ราวกับมันมีความสุขมากที่ได้ดมกลิ่นนี้